โห ชิบหาย สู้มันยังไงวะ ไม่เนี่ย เชี่ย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  ยิงดิ เชี่ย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  เชี่ย เชี่ย เดี๋ยวมันเดี๋ยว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  เออ นั่นแหละ โอ้ย ทำไมมันโหดจังวะ ตัวนี้ ต่อไปแรปเตอร์สีแดงครับนะ ต่อไปแรปเตอร์สีแดง โอเค อืมอืมอืมโอเค ฆ่าตัวหนึ่งฆ่าดูเดียว โอ้โห ทีเล็กชิบหาย เอ้ย เชี่ย เชี่ยมาคำรามคำรามโคตรเชี่ยเชี่ย เชี่ยเลยเชี่ยเลยเชี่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 ย มันมาเหี้ย เฮ้ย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  เออตายแล้ว โอ้ย ทีเล็กไม่น่ากลัวมากยิงยังไงก็ไม่ตาย ยิง มันอึดมาก ทีเล็กตัวนี้ โอ้ย my god ได้ยินนะแม่ เชี่ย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 ได้ยินได้ยิน เอ้ย โอเค อืม reloading โอเคอัปเกรด โอ้ ครบคูณเลยเดี๋ยว โอเคเต็มแล้ว เออ <laughs> สโคปอย่างยาวมาก คูณสองด้วย ลำตัวก็ยิงได้ ปึ๊บ โดนเข้าแป๊บเต็มๆเลย เออ ฆ่าสองตัวเฮ้ย อืมตาย อืม เอา เอา เริ่มเล่นได้ ทวิกเค ตัวนี้เป็นแรปเตอร์สีแดงสีแดงครับนะเฮ้ยเชียร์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  มันได้ยินมันได้ยิน ไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ย เฮ้ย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  เฮ้ยอย่ามึงอย่ามึง โดนเข้าหัวใจแล้วเด้ ต่อไปต้องเป็นเอ่อ เอ้ย เชี่ยทำไมตัวนี้มัน คาแรปเตอร์สามตัวไอ้สัตว์คาแรปเตอร์คาแรปเตอร์สามตัวแม่ เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็ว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 เฮ้ยอย่า เหี้ยเกือบ เกือบโดนเกือบโดนแล้วเรา ทองเราหมดเนี่ย โอ้โห จะซื้อยังไงวะ ทองยังเหลือสองอันแต่เรา ทองเราหมดไหมก็ ยิงลำตัวก่อนนะครับนะ เฮ้ยเฮียเฮียเฮีย เฮ้ยเฮ้ย ยิง ยิงตรงขาก่อนยิงตรงขาก่อน โอเคโอเค ตรงหัวตรงหัวตรงหัว เออ โอ้โห ก็ง่ายนะ ลำตัวอ้าวเชียแล้วเชียแล้วเชียแล้ว เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบตาย เฮียกูเกือบตายเฮีย เล่นด่าได้ครับนะ เชี่ยกูดู กูเกือบโดนแล้วเนี่ยเชี่ย ซื้อได้ โอเคเอาเป็นไรเฟิลก่อนเลยกันนะ ฆ่าแรปเตอร์ให้หมด ไป เอ้ย เป็นเหี้ยอะไร เล่นเลยเล่นเลย ไอ้ เชี่ยเชี่ย เอ้ยไม่ต้องเด็ก เอ้ย เอ้ยเอ้ย ไอ้ เอาอย่างไอเวน เล่นเป็นเอาปืนไรเฟิลก่อนแล้วกันนะ อืม ก่อนแล้วกันนะ อืมโดนไปดึงโดนไปดึง เอ้ย เดินเลย เออ ไอ้เหี้ยเกือบตายไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ยหก ไอ้ ไป ทีนี้จะได้เล่น แต่ยัง แต่ยังนี่หว่า เราต้องเล่นต่อไปเรื่อยๆ เป็นเชี่ยอะไร ไหนวะมันอยู่ไหน อะไรอะไร โผล่มาไหม เอ้ยผม ฝน โดนตัวก่อน โอเคผมพอกันนะครับนะผมตอนนี้ผมหิวข้าวมาก สวัสดีครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไปแล้วผมไปกินข้าวละ